อันหนึ่งถามว่า จากคลิป วี ไอ จำเป็นต้องดูกราฟไหม อ่าเขาถามว่าแล้วเราใช้เทคนิคกราฟในการขายได้หรือเปล่าครับ
อืม
พอเราได้กำไรมากๆ
อ่า อืม คือก่อนอื่นต้องบอกก่อนนะครับว่า ไม่ว่าเรานะตัวเราเนี่ยเราจะลงทุนแบบไหน ก็ไม่มีใครมาว่าเราอะใช่ไหมมันก็คือตัวเราอะนะครับ ก็ดังนั้นก็ต้องตอบเลยว่าคงไม่ผิดหรอกนะถ้าถ้าเราจะใช้อะไรก็แล้วแต่นะครับ อันนี้ก็เป็นความเห็นเท่านั้นนะครับบอกไว้ก่อนเนาะเป็นความเห็นส่วนตัวนะครับทีนี้จะบอกว่า เออส่วนตัวพี่ก็ไม่เคยใช้เทคนิคในการขายเหมือนกันนะครับ เออแล้วก็คิดว่าคือก็ต้องต้องต้องบอกอีกว่า ก็ไม่ได้มั่นใจนะครับว่า ว่าใช้แล้วเนี่ยจะประสบความสำเร็จดีจริงหรือเปล่าเหตุผลนะครับ เหตุผลเป็นอย่างนี้ ต้องแต่ว่า เทคนิคเนี่ยนะครับมันเป็นมันเป็นการจับเขาเรียกว่าพฤติกรรมนักลงทุนนะมันเป็นเครื่องมือที่จับพฤติกรรมนักลงทุนนะว่าเช่นตอนนี้ซื้อเยอะมากๆเขาเรียกว่า overbought นะขายมากๆเรียกว่า oversold อะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นใช่ไหมครับยกอย่างเฉยๆนะเครื่องมือตัวนึงเท่านั้นเองนะครับ แต่บอกว่าแต่ในเชิงเชิง fundamental เนี่ย วี ไอ จะเน้นทางเอ่อเชิง fundamental พี่ถามว่างี้ยกตัวอย่างดีกว่า สมมุติว่าหุ้น A หุ้น A นะครับหุ้น A นะครับ เรารู้ว่าหุ้น A เนี่ยมี potential นะมี potential นะในการที่จะเป็นหุ้นน่ะสิบเด้งได้ ในการที่เป็นหุ้นสิบเด้งได้นะโอเคนะสมมุตินะเขาเนี่ยมีประสิทธิภาพมีศักยภาพที่เป็นหุ้นสิบเด้งได้ แล้วปรากฏว่าราคาหุ้นเนี่ยมันขึ้นมาแล้ว สามสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
ขึ้นมา สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วปรากฏว่าเครื่องมือทางเทคนิคบอกว่าต้องขายและคุณขาย คำถามแล้วถ้าหุ้นเนี่ย มันอาจจะมีการพักฐานแหละเนื้อออกว่าแบบพักฐานนิดนึงอะไรกันแล้วก็แล้วแต่นะแล้วก็วิ่งขึ้นยาวเลยไปอีก สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไปอีกห้าร้อยเปอร์เซ็นต์
<chuckles>
คำถามคุณจะเสียดายไหมล่ะ
อ่า เสียดายครับ
ถ้าไม่เสียดายก็ก็ก็ใช้ไงนะครับ
อันนี้ก็เจอมาแล้วเหมือนกัน <chuckles>
ใช่ ถูกต้องคือผมจะบอกว่า
เจอมากับตัวครับ
ใช่พี่บอกว่ามันมันมันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นจริงนะครับไม่ใช่เกิดขึ้นไม่จริงมันเกิดขึ้นจริงในตลาดหุ้น คือถ้าเราเนี่ยวิเคราะห์เชิง fundamental เนี่ย เรามั่นใจอะว่าว่า ว่าแบบเนี้ยมี potential เยอะอะห้าร้อย ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็คือห้าเด้งใช่ไหม ห้าเด้งมาแน่อะไรเงี้ยสิบเด้งมาแน่อย่างเงี้ยแต่เราต้องถือหน่อยต้องอดทนหน่อยแต่ถ้าคุณบอกว่าพอคุณขึ้นคุณขึ้นไปหน่อยนึงปุ๊บหน่อยนึง แล้วสัญญาณเทคนิคบอกขาย เนี่ยผมพี่ถึงเคยบอกบ่อยๆว่าถ้าเราใช้เครื่องมือเทคนิคนะครับมันจะทำให้เราสับสน เคยบอกนะว่า
อืม
สัญญาณเทคนิคบอกขาย แต่ที่บอกว่าทาง fundamental มั่นใจมากว่ามันจะขึ้นไปอีก สี่เด้งอ่ะ ห้าเด้งอ่ะ
อืม
คำถามคือคุณจะเลือกทางไหนอ่ะ
ครับ
ถ้าคุณเลือกที่จะเชื่อเทคนิคคุณขายปุ๊บ ก็อย่างที่บอกไปเมื่อกี้เหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นจริงนะ <coughs> ราคาหุ้นมันขึ้นไปต่อเงี้ย อีก สองสามร้อยเปอร์เซ็นต์ เงี้ย อีก สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ เงี้ย เสียดายไหมล่ะ
น่าจะเกิดขึ้นบ่อยด้วยเนาะ
ใช่ เกิดขึ้นบ่อย บ่อยมาก
มันต้องบ่อยเลยอะ ถ้าฟังอย่างเงี้ย
ใช่ มันเกิดขึ้นบ่อย <coughs>
อืม เพราะว่ามัน มันมองคนละเรื่องกันเลยอะ มองคนละแบบ คนละ time frame ช่วงระยะเวลา
ใช่
ด้วย อืม
ใช่ใช่มัน
ก็คือ คือ คือสรุปก็คืออย่างที่พี่ประภาสเคยแชร์ ก็คือพี่ประภาสเคยใช้ ลองใช้กับตัวแล้ว
ใช่
สำหรับตอนซื้อพบว่ามันขัดแย้งกัน แต่นี้
ใช่ มันขัดแย้งกัน
คนที่ถาม ถามตอนขาย ซึ่ง
ใช่
ยังไม่เคยใช้ แต่พอลองคิดไปอ่ะ มันก็เห็นแล้วว่ามันก็ขัดแย้งกันอีกแหละ ใช่ไหมครับ
ใช่ ใช่ ถูกต้อง
มุมมองพี่ประภาส อ่ะ แต่ว่าก็ที่ออกตัวตอนแรกเหมือนกัน ก็ไม่มีผิด ไม่มีถูกนะครับ
ใช่
คือมันอยู่ที่เรา เราใช้แล้วอันไหนมัน work อะ ก็ ก็โอเคทั้งนั้นแหละ แต่ที่แชร์มุมมองส่วนตัว
ใช่ถูกต้องครับ คือถ้าเราใช้แล้วมัน มัน work อ่ะ พี่ว่าก็จบนะ
อืม
อืม ครับ
อ่ะ ขอบคุณนะครับ สำหรับคำถาม เออ คำถาม